กล้วยน้ำว้าห่ามๆแบบนี้นะคะ เหมาะเลยนะคะ ที่จะเอามาทำเป็น กล้วยนึ่งกล้วยต้ม หรือว่าเป็นกล้วยบวชชีนะคะ ปู้ซื้อมาหวีนี้ 45 บาทค่ะ สวยนะคะ สวยอวบเต่งตึงเลยทีเดียว น่าอร่อยมากๆ จริงๆเอาไปทำกล้วยปิ้งก็อร่อยนะคะ บางทีปู้อาจจะทำได้หลายเมนูนะคะ มันตั้ง 12 ลูก ปูว่าปูจะต้มประมาณสัก4ลูกก็พอนะคะ ต้มกินเล่นๆนะคะ เป็นของว่างค่ะ เอาน้ำใส่กระมังนะคะ ใส่ชาม แล้วก็ใส่เกลือ ปูใส่ไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวค่ะ น้ำมะนาวสัก3/4ลูกนะคะ บีบน้ำมะนาวใส่ลงไปค่ะ คนให้เกลือละลายนะคะ จากนั้นก็จะเอากล้วยลงแช่ค่ะ สังเกตดูไหมคะ กล้วยนะคะกำลังดีเลยค่ะ ไม่สุกเกินไป ไม่ห่ามเกินไปนะคะ ไม่ดิบเกินไปนะคะกำลังดีเลยค่ะ สีแบบนี้นะคะ เป็นสีเหลืองเกือบทั่วทั้งตัวผลของกล้วย แล้วก็มีสีเขียวๆแซมนะคะ ทีนี้จะแช่กล้วยในน้ำเกลือผสมกับตัวน้ำมะนาวนะ ปู้จะแช่ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูในขั้นตอนกันต่อไปค่ะ นำน้ำใส่หม้อตั้งไฟกลางนะคะ ปู้ก็จะใส่ตัวเกลือลงไปอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ ก็นำกล้วยนะคะ ลงไปต้มค่ะ
เราต้องใส่กล้วยตอนที่น้ำเดือดพล่านเลยนะคะ หลังจากที่ใส่กล้วยลงไปแล้วนะคะ ก็ลดลงใช้ไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ จากนั้นนะก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะ อย่าลืมนะคะ เคล็ดลับก็คือต้องต้มไฟอ่อนๆค่ะ ถ้าเผื่อปริมาณกล้วยเยอะกว่านี้ก็อาจจะต้มเป็น 40-45 นาทีนะคะ แต่ของเรากล้วยแค่4ลูก นี่เราต้มกล้วยมาจนครบเวลาแล้วนะคะ สังเกตว่าตัวเปลือกกล้วยเขาจะปรินะคะ อย่างนี้คือเป็นธรรมดาเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะตักขึ้นนะคะ เอาไว้แช่น้ำเย็นเลยค่ะ
เตรียมน้ำเย็นใส่กระมังไว้นะคะ แล้วก็เอากล้วยที่เราต้มค่ะ แช่ลงในน้ำเย็น แช่ในน้ำนะคะ ให้เขาคลายความร้อนประมาณสัก5นาทีค่ะ
แช่ไว้ 5 นาทีกล้วยของเราก็มีความอุ่นๆ แล้วก็มีความเย็นขึ้นแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเตรียมไปหั่นกล้วยพร้อมจัดเสิร์ฟค่ะ ในส่วนของวิธีการหั่นกล้วยนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยค่ะ จะหั่นเป็น 3 ชิ้นหรือว่าจะผ่าสี่ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยค่ะ
นี่นะคะจัดใส่จานพร้อมด้วยมะพร้าวทึนทึกขูดแล้วก็งาขาวคั่วค่ะ ใครชอบหวานๆนะคะ ก็โรยน้ำตาลทรายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นการต้มกล้วยนะคะ ต้มกล้วยต้มหนึบๆเลยค่ะ กินเป็นของว่างได้ประโยชน์มากเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขกันค่ะ